เอาละครับ มาต่อข้อ สาม กันเลยนะครับ โจทย์บอกว่า class Drink แทนวัตถุเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ โดยที่แต่ละวัตถุมีชื่อนะครับ เช่นไหมไทยอ่าและองค์ประกอบจะเก็บค่าปริมาณแอลกอฮอล์ให้เครื่องดื่มเป็นโค้ด อืม เป็นโค้ดแบบนี้ติดกันแล้วก็ต้องเก็บเป็น string นะครับ และองค์ประกอบซึ่งจะเก็บค่าปริมาณแอลกอฮอล์เพราะเรายังไม่สามารถใช้ char ได้ char แบบมี array เราต้องเก็บเป็น string มีชื่อก็คือมี name ใช่ไหมก็คือมี name ตารางต่อไปนี้จะแสดง แต่ละชื่อองค์ประกอบชื่อโค้ดและปริมาณแอลกอฮอล์และเก็บองค์ประกอบ เก็บเป็นสายอักขระ เช่น จี จี ดับเบิลยู อ่า ประกอบไปด้วยจินจิน Y ซึ่งสามารถหาเปอร์เซ็นต์ปริมาณแอลกอฮอล์ได้ แล้วก็บอกวิธีบอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นแบบนี้ โดยใช้ตารางอย่างตารางนี้ จี จี ดับเบิลยู ก็คือเอา G มาบวกกับ G แล้วก็มาบวกกับ W W นะครับขออภัย W G G W อ่ะ บวกกันปุ๊บ มาหารด้วย สาม หาค่าเฉลี่ยก็ได้ตรงนี้มา แสดงว่าต้องหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมเครื่องดื่มแต่ละชนิดจะมีองค์ประกอบกี่ตัวก็ได้ ก็คือยาวเท่าไหร่ก็ได้ ผสมกันพันตัวก็ได้ แต่ต้องมากกว่าศูนย์ก็คือถ้าใส่ศูนย์เข้ามาก็ผิด ก็คือต้องมีตัวอักษรทุกครั้งใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าคลาสนี้จะมี constructor สองตัว ก็คือว่า ตัวแรกเนี่ย ต้องใส่ทั้ง name กับโค้ดมานะครับ ถ้าไม่ถูกต้องคือถ้าใส่โค้ดผิด จะเปลี่ยนเป็น จี จี ดับเบิลยู แต่ถ้าใส่แค่ name มาอย่างเดียวนะครับ โค้ดจะเป็น default คือ จี จี ดับเบิลยู เหมือนกัน นอกจากนี้คลาสยังมี getter และ setter method ที่เหมาะสม อ่า มี method get alcohol เพื่อคืนค่าเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ในเครื่องดื่ม ให้แล้วก็มีข้อสังเกตว่าค่าองค์ประกอบและเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ที่เป็นมาตรฐานนั้นจำเป็นต้องใช้ร่วมกันในทุกวัตถุในคลาสนี้คำว่าจำเป็นต้องใช้ร่วมกันนี้ผมตีความว่าเป็น static โดยเราไม่สนใจเก็บชื่อเต็มขององค์ประกอบ อืม การออกแบบจึงควรให้ยืดหยุ่น เพื่อให้การเปลี่ยนค่าเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ อันนี้ตีความได้หลายอย่างเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราทำไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้มันยิ้มได้ตรงที่นี้ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเจอโจทย์ทฤษฎีแบบนี้ซึ่งผมว่ายากนะ ให้ class test มาแบบเนี้ย ผมให้แนะนำว่ายิ้มก่อนเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะมีเราสามารถรู้เลยว่าอาจารย์เนี่ยนะครับ ให้โจทย์ให้ method อะไรมาบ้างในคลาสนั้น เช่นอันนี้เป็น drink test ใช่ไหมเราเรามี method get name ละ มี method get code ละ มี method get alcohol ละ อย่างน้อยเรามีคะแนนแน่นอน ต่อให้เราเขียนไม่เป็นก็เหอะ คือ get พวกเนี้ย แล้วก็จะมีเนี่ย มี set name set code แน่นอนว่าเราได้อาจจะได้คะแนนไม่เยอะ แต่อย่างน้อยถ้าเราเขียนพวกนี้ไปนะครับ เราได้คะแนนแน่นอน อ่า โอเค คราวนี้นะครับ อ่า เรามาเขียนโค้ดกันเลย เพราะว่าครั้งนี้เนี่ย เราไม่ได้ออกแบบคลาสเองนะครับ อาจารย์ออกแบบคลาสมาให้ ดังนั้นเราก็เขียนเริ่มเขียนได้เลย ผมทำ class test ก่อนนะ link test นี่ก๊อปมานะครับ เห็นว่า error มากมายเพราะยังไม่ได้ทำ คราวนี้ผมจะแนะนำว่า เอ้ย จะแสดงให้เห็นว่าเราจะใช้ Eclipse เนี่ยนะครับ ในการช่วยในการเขียนคลาสได้ยังไง เผื่อว่าในอนาคตเราจะได้ใช้อีกวิธีหนึ่งคือใช้ ที ดี ดี นะครับ ซึ่งเรายังไม่เรียนไม่เป็นไร วิธี ที ดี ดี คือการเขียน class test ก่อน และค่อยไปเขียนคลาสจริงๆ อ่า